สี่ สี่หนึ่งกลับได้
แต่ปกติมันไม่ถูกนะตามหลัก <laughs> เพราะมันไม่ใช่หนึ่งสี่มันเป็นสี่หนึ่งเนาะ
ครับ
แต่เราก็บอกว่าโซนล่างอยู่ เรื่องนี้ถ้าจะไปพูดให้มันถูกก็ถูกเนาะ ศูนย์หก ก็เป็นเก้าศูนย์ ก็ได้ถ้ากลับหัวกลับหางแต่ว่าเราก็ให้ไม่ถูกเท่าไหร่อาจารย์แม่เข้าหมด นะคือเก้าศูนย์กับ นี่ละ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ทีนี้ว่างวดนี้ก็ ถามว่า ใครมาแล้วละปกฉลากนั่นเลยนะ
แต่ปก
ปกฉลาก
ศูนย์สามเก้าสามแปดแปด
อืม
แบบปก
นี่นะปกฉลาก
มางูเลขตอง
ปกสลาก
แต่ถามว่า
ว่าวันนี้
งวดนี้ยากถือว่ายากเพราะหนึ่งเขาให้ตัวเลขมาแล้ว
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา ประตูชุมพล ห้าร้อยห้าสิบห้าปี
อืม
เริ่มจากพุทธศักราชสองพันสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่ารู้แค่นี้ ก็ห้าร้อย ห้าสิบห้าปีเขาให้ตัวเลขมาห้าตัวแล้ว ถ้าบังคับคือเราต้องเขียนทั้งห้าตัวเลยก็จะมีเลข
ครับ
สองเลขศูนย์เลขหนึ่ง เลขห้าเลขหกนี่มีมาแล้วห้าตัวเราก็หาใส่อีกตัวหนึ่ง ก็วัดกันว่าเอาตัวไหนใส่แค่นั้นล่ะ
อืม
ในไลน์มันจะอยู่ตัวสุดท้ายไม่รู้เราจะวางถูกหรือวางผิดไม่รู้ก็เนี่ยก็ให้มาหมดแล้ว ครับนะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ตัวอย่าง เลขตัวอย่าง เลขตัวอย่างนะตอนนี้
ตัวอย่าง
เลข
ออก
ครับ
ตัวอย่างนะ
แบบปริศนาปริศนาแล้วมันจะมาคู่คู่
ตัวอย่างครับปริศนา
เลขตัวอย่างนะ
ครับเอฟซีตัวเดียว
เบื้องต้นผมก็เดาว่าเลขเบิ้ลน่ะ
ครับ
แต่ผมยังเขียนไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่า จะให้โซนเลขล่างไปก่อนเอาเลขบนผมก็ยังไม่รู้อะไรผมว่าเบิ้ลนั่นแหละเบิ้ล
ครับ
นี่ผมแปลมันแล้วล่ะ
โอ้นี่มาแล้ว
นั่นนั่นนั่นแปลแล้ว เขาให้มาแล้ว
ครับ
แทบจะไม่ต้องแปลอะไรเขาให้มาแล้วหนึ่งก็มีสองก็มีศูนย์ก็มี หกก็มีห้าก็มีตัวเสริมแค่ตัวเดียวคือ เลขแปดใครจะเอาสี่ก็ได้แปดก็ได้แต่ผมเลือกเลขแปดรู้สึกว่าเลขแปดจะนำโชคหรือเปล่า
ครับ
เพราะเราคิดว่าคำว่าประตูอะ ประตูชุมพลก็ประตูก็ต้องแปดอะ
อืม
แล้วห้าร้อยห้าสิบห้าปีก็ ต้องเป็นเลขปีก็ต้องเป็นแปด
ครับ
แล้วมันมีปริศนาอยู่ในตัวของ ของปกอยู่ นี่ผมก็เลยต้องแปลไปอย่างเงี้ยตามเขาอะ เขาให้มาห้าตัวแล้วหาใส่แค่ตัวเดียวเราเลือกเลขนำโชคเป็นเลขแปดเข้าไปเนาะ ก็นี่แหละโซนนี้แหละจะไล่อันนี้เขาก็ห้าร้อยห้าสิบห้าปี สองพันสิบเอ็ดจุดจุดจุดอันนี้ก็เป็นเบิ้ลแล้ว
อืม
แล้วก็ จนถึงพศปัจจุบันสองห้าหกหก ปริศนาก็มีอยู่ว่าปีหน้าพศอะไร นะอยู่ประมาณนี้ละ
ครับ
<laughs>
หกเจ็ด
ปีหน้าพศอะไร
เอ
หกเจ็ดอ๋อ
อ
เกินแต้มอาจจะ
หนึ่งก็ได้หกเจ็ดก็ได้
เกินแต้มก็อาจจะมานี้เนี่ยปริศนารูปผมตีแบบนี้นะแต่ผมยังไม่ได้เขียนหรอกเขียนแต่เลขล่าง
ครับ
มันเสร็จแล้วเลขล่างแล้วก็โอเคนะสี่หนึ่งแต่ว่ามันไม่ถูกเต็มที่
ค่ะ
มันเป็นแค่เลขกลับ เราเขียนสี่หนึ่งมันออกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ครับ
แล้วก็ปิดประตูรับด้วยถือว่าผิดพลาดใครซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นบุญไปอันนี้ผมจะให้แค่นี้ปกติมันมีสามตัว
ครับ เออ อืม
นี่ผมมองไปดูแล้วมันมีทางแยกอยู่มันก็อยู่อยู่ตัวนี้ มีแค่สองตัวแต่พอดีผมเผลอไปเขียนเลขอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่ง
เออ
นี่เผลอมือนะเลขเผลอมือ
เลขเลขเผลอมือศูนย์สาม
ไม่ได้ตั้งใจแต่เรามองมองไปมันก็
ครับ
เผลอเขียนไปตามจริงมันมีตัวโซนก็มีแค่นี้
อืม
ครับ
ตัวหลักเขาแต่ว่า ทางแยกเขาจะมีตัวนี้ ถ้าออกตามนี้ก็ ถือว่าง่ายเพราะเบิ้ล นะก็ถือว่าเบิ้ลนะเพราะว่า มุมมองผมมันจะเป็นเหมือนเลขล่างผมก็จะมองอย่างนี้แหละผมก็เขียนเลย
ครับ
เห็นปั๊บผมจะเขียนเลยก็เหมือนกันเนี่ยมุมมองเดียวกันแล้วก็ โซนแรกคือประมาณนี้แหละ ตัวตรงเขาแต่ตัวหลบเขาก็จะมีแค่นี้
ครับ อืม
อันนี้เลขเผลอ <laughs> เลขเผลอเขียนไม่รู้
เหลือศูนย์สาม
ถ้าเกิดออกมาตอนนี้ก็เฮกันนะ
ครับ
<laughs> คือมันเราเผลอเขียนเฉยๆไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมองเห็นก็เขียนอย่างเนี้ย ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ให้ดูอีกรอบอ่ะ เอาละอันนี้ละประมาณนี้ละ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลก็มีห้า
เบิ้ล
แคปหน้าจอนะครับแคปไว้เลย
ถามว่า มุมมองผมว่า เขาจะให้เบิ้ลหรือเปล่ามีสิทธิ์
ครับ
นี่เขามีห้าห้า ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกมาแล้ว
ครับ
แล้วเราว่าเราต้องไปเดาว่าจะเป็นเบิ้ลแล้วผมให้แปดแปดด้วยก็สี่ตัวแล้วขาดอีกหกตัว
ครับ
แต่ถ้าออกเบิ้ลก็ถือว่าง่ายแล้วล่ะผมว่า ถ้าไม่เบิ้ลก็หาหวยวันนี้ผมบอกเลย
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเบิ้ลจะง่าย แต่ถ้าหาบเราจะยากหน่อยเราต้องหาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ
อืมครับ
แต่ผมเดาว่าหวยงวดนี้ไม่เบิ้ลก็หาบ
อืม
หามเนาะบางคนก็เรียกหาม
สาม อาทิเช่นอย่างห้าสี่ห้าอย่างเงี้ย
อาจจะ เออแบบอาจจะไม่ออกสามแปดแปดอาจจะออกแปดสามแปดแบบเนี้ย
ครับ
นะเป็นหาม
สาม
นี่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมาก
ครับ
นะดูตามรูปแล้วก็พอเราสังเกตดู เราดูตามปก ก็จะมี มีบอกว่า นี่อันนี้คือประตูเนาะเขาจะมีตัวเป็นเหมือนป้อมอะไร ที่สมัยก่อนจะเป็นที่พวกคุณทัพในศึกเขาจะมายืนดูค่าศึกตัวนี้ทีนี้เขาจะมีใบเสมาอยู่สองข้าง
อืม
นี่ปริศนามันเขาอาจจะไม่ไม่บอกว่าเบิ้ลหรือก็จะน่าจะเป็นเลขหาม ผมเลยยังเขียนไม่ได้เลขบน
ครับ
ปล่อยเฉพาะอันนี้ก็พูดครั้งเดียวเหมือนงวดที่แล้วจะไม่พูดอีก เขียนแล้วคือเขียนเลยเนาะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะ เอฟ ซี ครับ
ครั้งที่แล้วเราก็เขียนเราจะไม่กล่าวถึงเท่าไหร่
ครับ
ปล่อยให้ออก
เออ
น่าจะเป็นเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
หลักห้าหลักแปดคือปองเน้นหลักห้าดูดู
ก็ไม่รู้นะเราดูไปตามแนวทางของเราเราจะมอง คือมันเป็นเขาเรียกว่าหนึ่ง
ที่อาจารย์แม่
รูปนี่ก็เหมือนกับฝัน ตำแหน่งเลขทางเลขก็เป็นตัวสอดไส้ของเราอีกตัวหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งเพราะรูปเป็นกุศโลบาย แต่เนื้อแท้แล้วมันมันอยู่ในเป็นตัวหนอนที่ไปเจาะกับสถิติ มันจะบวกกันหลายอย่างแล้วบวกเซนส์นะก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เนาะจะมีอะไรถามหรือเปล่าอีกวันนี้ เรื่องอะไรดีเนาะ
ฝันไหมลุง
เพราะฝันอยู่
ฝันดีไหมคะ
ฝันวันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับอะไรเนาะเดี๋ยว ฝันเมื่อคืนฝันว่าขึ้นรถขึ้นสะพานเนี่ยจำไม่ได้
ครับ
ถ้ารถไปทางเดียว แล้วก็มีฝันอะไรอยู่เนาะวันนั้น ฝันว่า มีคนผู้หญิงให้โทรศัพท์มาผมมีแล้ว ไอโฟน น่ะ
อืม
มี ไอโฟน แล้วเขาให้มาอีกอันนึง
ครับ
รุ่นใหม่แต่มันเป็นเล็กๆก่อน ตามมาเข้าคู่กันแล้วให้ผมกดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
อืม
ก็ถ้ามาแบบนี้ก็ต้องเป็นคู่แล้วโทรศัพท์เป็นเบิ้ลแล้ว
เป็นเบิ้ล
เป็นเบิ้ลอืม
ถ้าบอกตามโทรศัพท์ก็สี่สี่เนาะ
มาคู่แล้ว ครับ
ซีซี
รูดเบิ้ลได้อะ แล้วก็ฝันอีกอย่างหนึ่ง ฝันอีกอย่างรู้สึกว่าจะเป็น จำได้ว่าตัวเลขเขาวิ่งอะไรให้ผมไล่ผมก็จำไม่ได้ จำได้แต่ว่าเริ่มเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
เลยไล่ไปเขียนตัวเลขอะไรเสร็จเว้นแล้วก็เป็น เจ็ดหนึ่งสามหรือเรียงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จำได้ว่ามันไปถึงหนึ่งห้าหรือหนึ่งหกนะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกอันนี้คือฝันเนอะอย่าไปเชื่อเนอะ แต่พูดให้ฟังเฉยๆ
อืม ครับ
ของผมส่วนมากจะหนักทางแปรปกกับไล่บันได ตัวเลขก็จะจะออกมาก็จากไล่สถิติเอานะครับประมาณนี้
แปลปกนี่ทั้งปีแล้วไม่
แนวทางก็นะ
ลุงป๋อง
อันนี้อันนี้มันก็รู้สึกว่าอาจารย์แม่นี่กี่งวดแล้วสิบสองงวดแล้วนะ
สิบสองงวดเลยใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาตลอดอาจารย์
เข้ามาตลอด
เข้าเข้า
แม่นี่เข้า
เลย
ตลอดเนาะ
มาตลอด
ไม่เคยพลาดเลย
ก็นี่แหละตามหลักฐานที่เรางวดที่แล้วอะ
ตามหลักฐานไปดูครับเอฟ
เข้าไม่เข้าก็ดูเอาอะผมก็ไม่รู้อะ
ซี ครับงวดที่แล้วนะครับ
ตัวนี้ก็เข้าเนาะ
ครับ
เข้าบนล่างเข้าบ้าน
ตัวนี้ก็
บนล่างด้วย
บนล่างเลย
เข้าเนาะ
ครับ
อืม
รางวัลที่หนึ่งน่าจะอยู่ครบหรือเปล่าห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งโอ้ทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนข้างล่างเลยครับอืม
บนล่าง
อาจารย์แม่ทั้งบนทั้งล่างทั้งรางวัลที่หนึ่ง
งวดที่แล้วเต็มเต็ม
ให้สี่หนึ่งไม่แปลเอาหนึ่งสี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ
นะครับ
เนาะ
ใช่ เนาะ คนเราซื้อก็ต้องกลับไปลุง
อ่า
เอาเต็มเต็มนะครับ
เนาะเอาก้าวตามนี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ก็เอาไปเพราะว่ายังเหลือตัวบนผมยังไม่รู้ว่าอะไร แต่ค่อนค่อนข้างน่าจะเป็นเบิ้ลนะ แต่ไม่รู้ตัวไหนนะน่าจะเป็นเบิ้ลตัวบนเลขบน ให้ปริศนาขนาดนี้ผมยังไม่รู้ คือถ้าผมรู้ผมจะเขียนเลยนิสัยผมจะเป็นอย่างนั้นใครก็น่าจะรู้แล้วว่า ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่เขียน
ครับ
นะ
วันนี้
บางครั้งก็อยู่ในอาจารย์แม่แหละเนาะ
ลุงป๋องแปลปก ครับ
เรามัวแต่ภาวะพะวงไปทางอื่นนะ หวยอยู่ในอาจารย์แม่นี่แหละนะประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
โอเค พอหรือเปล่าเวลาพอหรือเปล่า
ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับตามเลข
จ้าจ้าจ้า
ลุงป๋องนะครับลุงป๋องแปลปกแม่นมากนะครับ ทุกงวดนะครับ
โอ้ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยสักหน่อย
งวดนี้ก็ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ตามนี้นะครับไม่น่าพลาดนะครับ
สวัสดีจ้าเนาะลืมมัวแต่หลายช่องเลย
เลขลุงป๋องนะครับ
ลืมมุมเลย
ครับแม่นมากนะครับสาธุสาธุอ่ะโอเคนะครับ เอฟ ซี นะครับลำลากันไปสำหรับชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะครับรับรองครับมีโชคมีลาภแน่นอนกับ อ่าสายบุญขุมทรัพย์พญานาคและก็ เพจขุมทรัพย์พญานาคอีสานนิวด้วยนะครับอย่าลืมอีสานนิวภาษาอังกฤษด้วยนะครับกดติดตามให้กำลังใจกันทุกขอบคุณครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม